ที่นี่ดูงดงามราวภาพฝัน ทุ่งหญ้าสีเขียวกว้างใหญ่ มีหน้าผาหินแกรนิตเป็นฉากหลัง และมีสายน้ำไหลผ่าน คุณสามารถมองเห็นฝูงนกบิน และผู้คนกำลังนั่งปิกนิก แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นท่ามกลางเสียงหัวเราะ นี่ไม่ใช่หนังสยองขวัญ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวที่พบชิ้นส่วนมือที่ถูกตัดในอุทยานแห่งชาติโยเซมิติ การพบเหตุอาชญากรรมในอุทยานแห่งชาติเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยกว่าที่คิด อย่างที่โยเซมิติมีประวัติการสืบสวนของตำรวจมากมาย จนทำให้มันเป็นอุทยานแห่งชาติที่อันตรายเป็นอันดับสองของสหรัฐอเมริกา ไม่เพียงเท่านั้น ที่นี่ยังมีเนื้อที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ที่ใหญ่กว่าบางประเทศ เช่นซามัวหรือลักเซมเบิร์กซะอีก ทีนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าทำไมที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับทำให้ใครบางคนมีรูปปรากฏในใบประกาศตามหาคนหาย ในบรรดาผู้ที่หายตัวไปในโยเซมิติ ฉันคิดว่าคดีของแพทริเซีย มารีฮิกส์เป็นคดีที่ชวนให้น่าฉงนที่สุด จำชิ้นส่วนมือที่ฉันพูดถึงได้ไหม มือนั้นถูกพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม บนทุ่งหญ้าซัมมิตโดยนักท่องเที่ยว ตำรวจพยายามหาเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักฐานการก่ออาชญากรรมนี้ แต่สุดท้ายคดีก็เงียบไป และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ตำรวจก็พบส่วนกะโหลกศีรษะ แต่คดีก็ไม่คืบหน้าอีกครั้ง จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยความช่วยเหลือจากการทดสอบทางพันธุกรรม ตำรวจจึงยืนยันได้ในที่สุดว่า นี่คือร่างของแพทริเซีย หญิงสาวที่หายตัวไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นั่นเอง และไม่ใช่ว่าผู้ที่สูญหายทุกคนจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ และนี่คือกรณีของแซนดรา จอห์นเซนฮิลช์ซึ่งถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ แซนดราตั้งแคมป์คนเดียวในป่าสงวนแห่งชาติเซียร่าที่อยู่ใกล้เคียง ต่อมาเธอประสบอุบัติเหตุรถชน ผู้คนที่ผ่านไปมาเสนอความช่วยเหลือแต่เธอกลับปฏิเสธ และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนพบเห็นเธอ สิ่งของทั้งหมดของเธอยังคงอยู่ในบริเวณที่เธอตั้งแคมป์ ยกเว้นถุงนอนที่ถูกพบอยู่ห่างออกไปทางเหนือ สี่ กิโลเมตรจากจุดที่เธอประสบอุบัติเหตุ แซนดราไม่ใช่คนเดียวที่ยังคงถูกตำรวจค้นหาอยู่ ความจริงแล้วแค่ในโยเซมิติที่เดียวก็มีคดีคนหายมากกว่า สามสิบ คดี ที่รวมถึงชายคนหนึ่งที่แยกจากกลุ่มของเขาในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ด้านบนน้ำตกโยเซมิติตอนบน และชายอีกคนที่หายตัวไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และยังมีชายอีกคนที่หายตัวไปตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบหก ปีที่แล้ว ในกรณีส่วนใหญ่ผู้คนมักจะหายตัวไปในสถานการณ์ที่ไม่เลวร้ายเท่ากับกรณีเช่นของแพทริเซียฮิกส์ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้กรณีเหล่านั้นน่าเศร้าน้อยลงเลย แล้วอะไรล่ะ คือเหตุผลที่ทำให้ผู้คนหายตัวไป อันดับแรก อุทยานแห่งชาติโยเซมิติเป็นที่ตั้งของน้ำตก เก้า แห่ง รวมถึงน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือ ที่สูงเกือบ เจ็ดร้อยหกสิบสอง เมตร มีผู้คนจำนวนมากชอบไปที่แห่งนี้เพื่อตกปลา พายเรือคายัก และเดินป่า อย่างไรก็ตาม ความเร็วของกระแสน้ำจะเพิ่มขึ้นบริเวณใกล้บริเวณน้ำตก และการตกลงมาจากน้ำตกก็ไม่ใช่ประสบการณ์ที่ใครอยากเจอ เพราะคุณจะติดอยู่ในวังน้ำวนอันทรงพลัง หรือเจอเข้ากับก้อนหิน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคุณมักจะกระแทกกับมัน เหตุผลทางธรรมชาติอีกประการหนึ่ง อาจเป็นเพราะบริเวณตอนกลางของแคลิฟอร์เนีย มีแนวโน้มที่จะเกิดพายุรุนแรง ซึ่งอาจทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน และอาจกลายเป็นพวยน้ำได้ สิ่งที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งในอุทยานแห่งชาติโยเซมิติคือภูเขา ซึ่งมีสถานที่ยอดนิยมมากกว่า สิบ แห่ง มีความสูงตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า เมตร ถึง สามพันสามร้อยเจ็ด เมตร ภูเขาบางลูกสูงมากจนนักปีนเขาต้องค้างในค่ายพักแรมชั่วคราว ที่อยู่กึ่งกลางกำแพงหินแกรนิต การปีนหน้าผาประเภทนี้ได้รับความนิยมมาก และแม้ว่าคุณจะต้องมีใบอนุญาตพิเศษสำหรับการปีนหน้าผาประเภทนี้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นมืออาชีพก็สามารถปีนภูเขาขนาดเล็กได้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้คนจำนวนมากจึงได้รับบาดเจ็บจากการตกจากที่สูง นอกจากนี้การปีนหน้าผายังทำให้ภูเขาได้รับความเสียหายอย่างถาวร และมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดหินถล่มได้ง่าย หากคุณเป็นคนกลัวการปีนเขาเหมือนกับฉันแล้วก็การเดินป่าถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเป็นอันดับสอง ซึ่งนั่นถือเป็นสาเหตุหลักที่คนส่วนใหญ่เกิดอุบัติเหตุ การเดินป่าในโยเซมิติถือเป็นการเดินป่าที่ยากที่สุดแห่งหนึ่งในแคลิฟอร์เนีย และแม้แต่ผู้ที่ชำนาญแล้วก็ยังอาจพลาดและหลงทางได้ ตัวอย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบสี่ มีการพบศพของอดีตเจ้าหน้าที่อุทยานและนักเดินป่ามืออาชีพ เคิร์ก เอส โทมัส โอเซน หลังจากที่เขาพยายามผจญภัยไปตามเส้นทางที่ซับซ้อนเป็นพิเศษ และเกรซ โรลอฟ วัย ยี่สิบ ปีก็เสียชีวิตเช่นกันในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากลื่นล้มขณะกำลังไต่ลงจากสายเคเบิลฮาฟโดม ท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และสุดท้ายคือสัตว์ป่า มีสัตว์สายพันธุ์ต่างๆ กว่า สามร้อย สายพันธุ์อาศัยอยู่ในโยเซมิติ แล้วรู้อะไรไหม สัตว์ป่าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของคุณ หากโชคร้าย คุณอาจบังเอิญเดินเข้าไปในถ้ำของสิงโตภูเขา ซึ่งนั่นคงแย่แน่ เนื่องจากสัตว์เหล่านี้จะคอยสะกดรอยเหยื่ออย่างเงียบๆ แบบนี้คงหมดสนุก แต่สิ่งที่คุณควรกลัวจริงๆก็คือหมีดำ โดยปกติพวกมันจะกินเฉพาะหญ้าสูงและผลเบอร์รี่เท่านั้น แต่หากได้กลิ่นอาหาร หมีดำจะบุกเข้าไปในรถ เต็นท์ หรือที่พักของคุณ มันต่างจากสิงโตภูเขา ตรงที่มันไม่เกรงกลัวมนุษย์เลย ขณะนี้หน่วยงานอุทยานแห่งชาติได้ชี้แจงชัดเจนว่าการกู้ภัยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และคุณต้องเตรียมพร้อมในการเอาตัวรอดจากปัญหาที่อาจเกิดขึ้น คุณอาจสงสัยว่าแล้วฉันจะต้องทำยังไง ดังนั้นนี่คือเคล็ดลับบางอย่างจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อหลีกเลี่ยงการตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ประการแรก พยายามอย่าเดินทางคนเดียว หากคุณต้องการใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆ ก็ควรบอกคนอื่นๆทุกคนให้รู้เกี่ยวกับแผนของคุณด้วย ที่คนส่วนใหญ่หายตัวไป ก็เพราะครอบครัวของพวกเขาไม่รู้แผนการของพวกเขา ประการที่สอง ให้เตรียมกระเป๋าใส่ของใช้ฉุกเฉิน เช่นไฟฉาย เข็มทิศ มีด เครื่องมืออเนกประสงค์ เชือกพาราคอร์ด และผ้าห่มกันหนาวไว้เสมอ จำไว้ว่าคุณไม่ใช่แบร์กริลส์ และชีวิตจริงก็ไม่สนุกเหมือนในซีรีส์เรื่อง Naked and Afraid แต่ถ้าไม่ระวังตัวให้ดี คุณก็อาจกลายเป็นแบบนั้นได้ ความร้อนก็เป็นปัญหาใหญ่ในโยเซมิติเช่นกัน ดังนั้นอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอ และไปเดินป่าในช่วงที่อากาศไม่ร้อนมาก ขอย้ำว่าให้ดื่มน้ำให้มากๆ การขาดน้ำและอาหารอาจทำให้คุณมึนงง ซึ่งถือเป็นอาการร้ายแรง หากคุณอยู่ในที่ที่ห่างไกล แล้วถ้าฉันจะไปโยเซมิติในช่วงฤดูหนาวล่ะ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณควรดื่มน้ำและกินอาหารให้เพียงพอ เพราะร่างกายของคุณจะเผาผลาญแคลอรี่มากขึ้นเมื่อเดินป่าในหิมะ เจสซี่ เครปส์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาตัวรอดยังแนะนำให้พกนกหวีดติดตัวไว้เสมอเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณไม่ได้วางแผนการเดินทางให้ดี ซึ่งถือเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ และการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าในป่าอาจมีข้อจำกัด สำหรับการเดินป่านั้น บางเส้นทางค่อนข้างชันมาก จนต้องใช้สายเคเบิลเพื่ออำนวยความสะดวก หากสายเคเบิลขาดด้วยเหตุผลใดก็ตาม ให้หลีกเลี่ยงบริเวณดังกล่าว และอย่าคาดหวังอินเทอร์เน็ต หรือบริการโทรศัพท์เพื่อการสื่อสารกับผู้อื่น หากพบว่าตัวเองตกอยู่ในอันตราย เนื่องจากสัญญาณการเชื่อมต่อในอุทยานมักจะไม่ค่อยดีนัก อ๋อ และอย่าให้อาหารหรือไปเล่นกับสัตว์ป่าล่ะ ฉันรู้ว่าเจ้าหมีบางทีก็ดูน่ารัก แต่โทษทีนะพวกมันไม่ใช่เพื่อนเล่น คุณควรเรียนรู้วิธีจัดเก็บอาหารอย่างปลอดภัย เพื่อไม่ให้สัตว์ป่ามารบกวนแคมป์ของคุณ และอย่าให้อาหารพวกมันเด็ดขาด หากฝ่าฝืน อุทยานอาจปรับคุณถึง ห้าพัน ดอลลาร์ นอกจากนี้คุณควรระมัดระวังในการขับรถและวิธีเดินทาง อุบัติเหตุทางรถยนต์เป็นสาเหตุที่พบบ่อยเป็นอันดับสองที่ผู้คนต้องการความช่วยเหลือในอุทยานแห่งชาติ ดังนั้นควรใช้โซ่ล้อรถในช่วงที่มีน้ำแข็งเกาะ คาดเข็มขัดนิรภัย และอย่าขับรถอย่างประมาทแบบโดมินิกโดยเด็ดขาด และเผื่อว่าฉันจะยังเน้นเรื่องนี้ไม่มากพอ ให้ระวังสภาพอากาศด้วย เพราะมันไม่ใช่แค่ลำธารเท่านั้นที่เป็นอันตราย แต่มันยังเกิดฝนฟ้าคะนองบ่อยๆในโยเซมิติอีกด้วย บางครั้งฟ้าอาจไม่ได้ผ่าใส่คุณ แต่มันอาจจะผ่าใส่ต้นไม้ และทำให้เกิดไฟไหม้ หรือทำให้ต้นไม้ล้มได้ พายุฝนฟ้าคะนองอาจทำให้เกิดหินถล่ม หรือทำให้คุณลื่นจากการปีนแบบที่เกิดขึ้นกับเกรซ โรลอฟ และสุดท้ายให้ระวังคนแปลกหน้าให้ดี จำไว้ว่าคนแปลกหน้าอาจเป็นอันตรายได้ แน่นอนว่าทุกอย่างมันอาจสนุกสนานและไม่น่ากลัวอะไรเลย แต่เราก็หวังว่าคุณคงจะระวังคนแปลกหน้า ธรรมชาติ และทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ขอให้ปลอดภัยและมีสติอยู่เสมอ สนุกกับการท่องเที่ยวนะคะ